ก่อนหน้านี้ผมเคยเสนอวิธีทางในการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์นะครับด้วยความหวังดีว่าจะให้พรรคประชาธิปัตย์มันมีโอกาสมีโอกาสชนะการเลือกตั้งนะครับในในครั้งถัดไปบ้างนะครับแนวคิดง่ายๆก็คือเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนะฮะ แนวคิดง่ายๆเปลี่ยนหัวหน้าพรรคมันก็จะเปลี่ยนวิธีการในการบริหารและก็นโยบายพรรคก็จะเปลี่ยนตามมา เพราะนโยบายพรรคก็น่าจะเปลี่ยนตามการเปลี่ยนแปลงของหัวหน้าพรรค แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีเสียงตอบรับมากสักเท่าไหร่นะครับอุตส่าห์ทำโพลด้วยซ้ำไปว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่ควรจะเป็นใคร คราวนี้ มันก็เคยมีงานวิจัยนะฮะถ้าจะเอาจากการที่ประชาธิปัตย์ไปทำการศึกษาวิจัยกันเองว่า ไปถามประชาชนเองเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหาของพรรคคืออะไรและควรจะแก้ไขในจุดไหน ที่จะทำทำให้พรรคนั้นได้รับความนิยมจากประชาชนมากยิ่งขึ้นจะได้สามารถชนะการเลือกตั้ง เมื่อแข่งกับพรรคเพื่อไทยได้นะฮะ แล้วก็มีข้อสรุปเหมือนกันนะครับงานวิจัยเช่นนี้ว่า ประชาธิปัตย์นั้นมีปัญหาคือเขาไปทำเป็นโพลเลยนะฮะ มีปัญหาด้านใดบ้างเนี่ยโพลที่ ซาวเสียงกลับมาเนี่ยบอกว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าภาพลักษณ์ของพรรคปชปคือ หนึ่งเก่งแต่พูด นะฮะสองไม่แตะผลประโยชน์ของคนชนชั้นสูง มุ่งช่วยเหลือ แต่ชนชั้นกลางนะฮะไม่สนใจคนรากหญ้า ไม่มีมืออาชีพที่จะบริหารประเทศ บริหารจัดการไม่เก่ง มีอีโก้สูง แต่ว่าพูดเก่ง นะฮะแต่ว่าเวลาทำงานเชื่องช้า แล้วก็วางมาดเยอะแล้วก็ถนัดในการที่จะด่าชาวบ้าน คืออันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่การที่ผมมานั่งว่าประชาธิปัตย์กันอีกรอบหนึ่งมันไม่มีเหตุผลที่ต้องทำอย่างนั้นแต่แต่ว่านี่เป็นงานที่ตอนนั้นคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชเขาก็ไปซาวเสียงประชาชนมาว่าทำไม คนถึงไม่ชอบปชปเขาไปถามเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่ชอบปชปด้วยซ้ำไป คือนั้นไม่ได้ไปถามฐานเสียงปชปเพราะว่าฐานเสียงปชปเขาเลือกปชปอยู่แล้ว นะฮะเพราะปัญหาของประชาธิปัตย์ในกรุงเทพหรือใน ภาค ภาคกลางนะฮะหรือ แน่นอนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเนี่ยอันนี้อันนี้ชัดเจนก็คือว่า กลุ่มที่ไม่ได้เลือกเขาเนี่ยไม่เลือกด้วยเหตุผลเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะครับคือไล่มาเป็นข้อๆเลย ปัญหาก็คือว่าพอถึงเวลาคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชเขาเสนอ ผลงานที่ไปซาวเสียงมาเนี่ยให้กับทางผู้บริหารพรรค ในการประชุม กรรมการบริหารพรรคหรือประชุมใหญ่ของพรรค ในครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มี การตอบรับว่าควรที่จะต้อง ปรับตามนะ การชี้แนะของ คุณหญิงกัลยานะฮะมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะว่าเมื่อกี้ที่อธิบายมาเนี่ยมันเป็นเหตุผลหลักเลยว่าสำหรับกลุ่มคนที่เขาไม่เลือกปชปมันก็มีสองยุทธศาสตร์นะฮะยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือว่าทำในแบบเดิมๆแล้วทำให้ฐานเสียงกลุ่มเดิมที่เลือกเนี่ยยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนเสียงเนี่ย ให้เลือกต่อไปรักษาฐานเสียงนั้น แต่ยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือขยายฐานเสียง เอากลุ่มคนที่ปกติไม่เลือกที่ไม่ชอบเพราะเหตุผลเมื่อกี้นี้เนี่ยมาเลือก มันก็อยู่ที่ว่าปชปจะไปแนวไหนจะรักษาฐานเดิมอย่างเดียวหรือจะขยายฐานถ้าจะขยายฐานก็ต้องทำตามคำแนะนำที่มีดังต่อไปนี้ งานวิจัยที่เมื่อกี้ที่ผมบอกคุณหญิงกัลยาเขาทำมาเนี่ยแนะนำเนี่ย ให้หนึ่งปชปนั้นต้องปรับทัศนคติแก้ไขตัวเองแล้วก็เลิกโทษคนอื่น เลิกโทษคนอื่นในที่นี้คือว่าอย่าไปโทษเสื้อแดงอย่าไปโทษทักษิณ คือต้องโทษตัวเองว่านโยบายไม่โดนใจประชาชนต้องปรับในส่วนนั้นเองไม่ต้องโทษคนอื่น สองคือเปลี่ยนตัวตนให้ตรงกับคุณสมบัติที่ประชาชนส่วนใหญ่นั้นต้องการ คือต้องเก่งกล้าดีแล้วก็ติดดิน ทำอย่างนั้นไปเลย นะฮะ ปรับทีมบริหารให้มีมืออาชีพมาทำงานมากยิ่งขึ้น นี่เป็นเรื่องบุคลากรนะจริงๆเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดด้วยซ้ำไปที่จะปรับ ปรับพฤติกรรมนะฮะไม่มีการแถลงข่าวโจมตีทางการเมืองอีกพรรค ไม่มีการแถลงข่าวโจมตีทางการเมืองแต่ว่าเล่นเฉพาะเนื้อนโยบายของตนเองที่จะทำให้เหนือกว่าคนอื่น เปลี่ยนนโยบายให้ตรงกับความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่เปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้มีฝ่ายกลยุทธ์ในการสื่อสารพูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นให้คนนั้นเข้าใจ ผมคิดว่าเรื่องนี้ปชปก็คงจะเห็นด้วย ปรับโครงสร้างในการทำงานคิดนอกกรอบมากยิ่งขึ้นเปลี่ยนโครงสร้างพรรคให้ทุกคนมีส่วนร่วม ทำงานไปทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้น นะข้อที่แปดนั้นอาจจะยากแต่ว่า ข้อที่ห้า หก เจ็ดจริงน่าจะพอทำได้คือหลายสิ่งหลายอย่างที่งานวิจัยของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชเขาเสนอเนี่ยเป็นสิ่งที่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งเนี่ยปชปสามารถทำได้จริง ไอ้ครึ่งหนึ่งที่ทำยาก ก็คือเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนวิชวิชาวิชาการแบบที่โจมตีฝ่ายตรงกันข้ามก่อนที่จะนำเสนอในสิ่งที่แตกต่างของตนเองเนี่ยไอ้ตรงนี้คงปรับปรับได้ยาก แต่ถามว่าอนาคตของปชปในแบบที่ งานวิจัยของคุณหญิงกัลยาเสนอมาเนี่ย จะสดใสมากขึ้นถ้าทำตามเนี่ย อันนี้ จริงหรือไม่อันนี้จริงผมคิดว่าอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคด้วยซ้ำไปหัวหน้าพรรคคนเดิมคุณวิสิทธิ์ก็สามารถปฏิรูปในรูปแบบที่ คุณหญิงกัลยาเขาเคยเสนอได้นะฮะ ก็แต่ละข้อก็ก็น่าสนใจนะครับก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาในเรื่องนี้ไม่งั้นเวลาเลือกตั้งสนามใหญ่ ก็จะแพ้เพื่อไทยอีกครั้งนะฮะ สองปียังมีเวลาปฏิรูปพรรคนะครับยังไม่สายเกินไป พรรค